เอานะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลหนึ่งที่ชื่อว่าเพลงคนขี้แพ้นะครับ เนื่องจากเราไม่หล่อไม่เท่เหมือนคนในเมืองครับ ลองฟังครับ
ฉันนั้นรักเธอมาตั้งนาน เป็นเพียงความฝัน เพราะว่ามันไม่เป็นจริง แล้วเธอก็ถูกเขาทิ้ง
อ๋อไอ้เหี้ยนี่กวนตีนเนาะ
คนที่รักจริง แล้วเธอไม่แล
ไม่
เพราะฉันรู้
ไม่มีผมยังเสือกปีอีกนะไอ้เหี้ยกาว
ที่ฉันนั้นแพ้ เพราะฉันอ่อนแอ เกินไป เธอลงเขา จนหมดหัวใจ แล้วผู้ชายคนหนึ่งก็ต้อง มองมน คนขี้แพ้ คือคนอย่างฉัน หมดความหวัง เพราะไปรักเธอ ต่อไปนี้จะไม่ขอเธออีกต่อไป กลับไปหา ไปอยู่กับเขาคนเดียว ผู้ชายคนนี้ พร้อมที่จะทำใจ เพราะรัก
ไม่เป็นประสาทเส้นประสาท
คนขี้แพ้ คือคนอย่างฉัน หมดความหวัง เพราะไปรักเธอ ต่อไปนี้จะไม่ขอเธออีกต่อไป คนขี้แพ้ คือคนอย่างฉัน หมดความหวัง เพราะไปรักเธอ
อายกล่อง
ต่อไปนี้จะไม่ขอเธออีกต่อไป
ไม่มี
กลับไปหา เขาคนเดี ผู้ชายคนนี้ พร้อมที่จะช้ำใจ เพราะรัก
ครับจบแล้วนะครับ
จบแล้ว
เฮ้ยออกกล้องอีกที่